สวัสดีค่ะทุกคนต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่ไม่ได้ไปสวนให้วันนี้นะคะ ก็เลยมาทำคลิป กินสตรอเบอรี่นะคะ สาเหตุก็คือ น่าจะแพ้ปลาหมึกเมื่อคืนถ้าเมื่อวานถ้าใครดูไลฟ์นะคะ จะเห็นว่ารัฐกินปลาหมึกไปเยอะมากๆนะคะ แล้วปกติเป็นคนไม่ค่อยกินปลาหมึกเนาะก็เลยกินก็เลยไปซื้อมานะคะ แล้วลูกใหญ่อะ หาไม่เจอแต่เนี่ยลูกเล็กก็คือ นี่ ชิมก่อนอืม เปรี้ยวอืม มันเปรี้ยวเนาะทุกคน อันนี้คำละลูกนะ เพราะว่า จิ้มพริกเกลือ อืม จิ้มพริกเกลือพอดี ลูกเล็กมากๆ มีคนขอว่า ขอสองลูกคำใช่ไหม อืม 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 หวาน ไม่พูดเยอะนะคะ กินอย่างเดียว อันนี้เป็นลูกเล็ก นี่อร่อยมาก สองลูก อันนี้บอกเลยว่าแก่นะ อืม อืม อันนี้หวานแน่นอน อืม เพราะว่า ตามันแยะอะค่ะ อืม อันนี้เปรี้ยว อันนี้ก็เปรี้ยว อืม สองลูก อืม อืม มันไม่ต้องจิ้ม เนี่ย เม็ดดำแยะขึ้นมา ไม่ต้องจิ้ม หวาน อันนี้ต้องจิ้ม นะคะ เราจะรู้ว่าลูกไหนควรจิ้มนะ อันนี้ จิ้มนะ อันนี้สามลูก ถ้าใครที่ดูมาถึงตรงนี้ให้นับ เวลากินไปทั้งหมดกี่ลูก บอกเลยว่า โอเคนะ อันนี้น่าจะหวาน อืม อืม จะได้ไม่ดัง เวลาเราจิ้ม ทำเวลา ทำเวลานะ ลูกเล็กๆเนี้ย เอามาตำน่าจะอร่อยค่ะ โอ้ยลูกนี้ไม่ต้องจิ้มหวาน ลูกนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม เจ้าแม่สตอ กินหมดภายในกี่นาที ดูลูก อืม อย่าบอกให้รู้ ว่ากินเยอะมาก อืมอืม เดี๋ยวมานับให้นะว่ากินไปกี่ลูก อืม ไม่เหลือ อืม สองสี่หก แปด สิบ สิบสอง สี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด ห้าสิบ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด หกสิบ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด เจ็ดสิบ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสิบ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด เก้าสิบ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด โอเค รัฐรู้แล้วว่ารัฐกินเท่าไหร่นะคะ โอเคนะคะ รัฐกินกินอย่างเร็วเลยนะ ใช้เวลาไป แปด นาทีกว่าๆ แต่ที่รัฐนับด้วยนะคะ ก็เกือบ สอง นาทีเนาะ ก็ ถ้าใครที่ดูนะคะ ให้มาทายว่ารัฐกินไปทั้งหมดกี่ลูกนะ เพื่อรัฐจะมีรางวัลให้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ โอ้ยเห็นไหมพอมันกินเยอะแล้วแบบ มันจะตีขึ้นเนาะ สตรอเบอรี่อะเนาะ ด้วยความที่เขามีกรดเนาะ แต่บอกไว้ก่อนว่าร้อยกว่าลูกค่ะ อันเนี้ยแล้วกินไปร้อยกว่าลูกนะคะ แต่ลูกไม่ใหญ่ ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ วันไหนได้ไปสวนนะ วันนี้พอดีไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ก็เลยไม่ไม่ได้ไปอย่างที่คิดนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย